ประวัติที่มาของบทสวดอนัตตลักขณสูตร ชื่อพระสูตร อนัตตลักขณสูตร อนัตตาลักขณสุตตะ แปลว่า พระสูตรว่าด้วยลักษณะความไม่ใช่ตัว ผู้รับฟัง พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปได้แก่ หนึ่ง พระโกณฑัญญะ สอง พระวัปปะ สาม พระภัททิยะ สี่ พระมหานามะ ห้า พระอัสสชิ สถานที่ อิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี เหตุการณ์สำคัญ หลังจากพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นเหตุให้พระโกณฑัญญะได้บรรลุโสดาบันแล้ว ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรต่อ เพื่อแสดงหลักธรรม อนัตตา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา ผลของการแสดงพระสูตรนี้ พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด เนื้อหาพระสูตร รูปังภิกขเวอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา ยะถิหิโขภิกขเว รูปังอัตตา อภิวิญญายา รูปังวเสนังอัปปเยถา นะจะรูเปอาพาธาปฏิกุชเยยุม ยะถิหิโขภิกขเว เวทนาอัตตา ภิกษุทั้งหลาย รูป ร่างกาย ไม่ใช่ตัวตน เวทนาความรู้สึก ไม่ใช่ตัวตน สัญญาความจำได้หมายรู้ ไม่ใช่ตัวตน สังขาร ความปรุงแต่ง ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณ ความรู้สึกนึกคิด การรับรู้ ไม่ใช่ตัวตน ถ้ารูปเป็นตัวตนไซรูปนั้นควรอยู่ในอำนาจบัญชาได้ ไม่ควรเป็นไปเพื่อความเป็นไปแห่งโรค ความเปลี่ยนแปลง แต่มันไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจเรา จึงเรียกว่าอนัตตา ขันธ์ห้ากับหลักอนัตตา พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่าขันธ์ทั้งห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่ใช่ตัวตน จึงไม่ควรยึดมั่นว่า นี่คือตัวเรา นี่คือของของเรา นี่คืออัตตาของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงได้ อนิจจัง ก่อให้เกิดทุกข์ ทุกขัง ไม่ใช่เรา ไม่อยู่ในอำนาจเรา อนัตตา ความสำคัญของพระสูตร หนึ่ง ตอกย้ำหลักอนัตตา เป็นหนึ่งในหัวใจของพุทธศาสนา สอง เป็นพระสูตรที่ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุอรหันต์ สาม ใช้ในการปฏิบัติธรรมเพื่อปล่อยวางขันธ์ห้า สี่ แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งในโลกไม่ควรยึดถือเป็นตัวเรา ขันธ์ ความจริง คำสอน ผลจากการเข้าใจ รูป ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเรา ลดความยึดติดในร่างกาย เวทนาแปลเปลี่ยน ไม่ควรยึดสุขทุกข์ เป็นกลางต่ออารมณ์ สัญญาเปลี่ยนตามประสบการณ์ ไม่ใช่